ขอเตือนใจนิดสะกิดใจหน่อย เออ เออ ขอเตือนใจนิด สะกิดใจหน่อยฟังแล้วอย่าน้อยใจเลยนาขอยกส่วนบุญว่าแทนคุณมารดาขอยกส่วนบุญว่าแทนคุณ บิดา โอ้ลูกจ๋า จงจดจำ ด้วยคำพระท่านตรัสเทศนาคุณของมารดา คุณของบิดาจะสาธุบูชาคุณบิดามารดาก็ขอให้รวยขอให้รวยนิยมเน้อ ด้วยคำพระท่านตรัสเทศนาคุณของบิดา คุณของมารดา นั้นสูงล้ำภูเขาเล่ากา ท่านว่ายังตามจะมาเทียบทามเอ่ยไม่เท่าทานจะยกภูเขา ทั้งใหญ่และกว้างเอามาขึ้นตราช้าง ประชดนี่ประชันท่านยังว่าไม่ถึง ไม่ถึงได้ครึ่งคนท่านพระโพธิญาณทรงตรัสบรรยายจะเล่าเบื้องหลังให้ลูกแม่ อภัยฟังตลอด เออ จะเล่าเบื้องหลังให้ลูกแม่ อภัยฟังตลอดนับแต่ลูกคลอดออกมาเป็นกายกว่าจะโตถึงวันนี้มีที่หมายกว่าลูกจันได้ เติบโตมาตั้งแต่เป็นทารก ตกถึงฟ้าก็ย้อนความลำบากให้กับมารดา แม่ต้องเอ็นกายอ่าง ย่างกายาอย่างน้อยนั้นนาตั้งสิบกว่าวันแม่ต้องเปลี่ยนไฟฟืนมาอยู่ไฟ ชุดไม่ต้องลำบากเพราะบท เพราะบท ที่คลอดกลางบ้านไฟร้อนซุ่มร้อนแม่ทนกัดฟันนี่ช่างน่าสงสารเสียนี่ก็ไร ว่าออกของแม่จะมีใครเหมือนบางคนก็ตั้งครึ่งเดือนถึงจะได้ออกไฟแม่ต้องพิงไฟเผาเพราะเราใช่ไหม อย่าลืมให้ได้พระคุณมารดา ถนอมกอมเกลี้ยง แม่อภัยเลี้ยงลูกอ่อน ถนอมกอมเกลี้ยงแม่อภัยแกเลี้ยงลูกอ่อนถึงลูกจะอ่อนไม่เอื้อมระอาอุตสาฟูมฟักปกปากรักษาชื่นหูชูตา เพราะลูกของตนจะสาธุอายุวันโนสุขังพลังโยมเนอ รักลูกของตัวก็ทูลหัวทูลกล้าวอาบน้ำป้อนข้าววันละสามหนจะเหนื่อยจะยากลำบากลำบอนแม่อภัยแกไม่บ่นกันเลยสักคำลูกเขียวลูกอ่อนไม่ไม่ได้พรได้พักเอาลูกวางบนตัก แต่เช้ายันค่ำขึ้นชื่อว่างานแม่ไม่เป็นอันต้องทำเฝ้าพยายามคอยเลี้ยงลูกยาเอาลูกใส่เปล แม่นางเหกลอมท่านนุ่งท่านน้อมเป็นหนักเป็นนาเมื่อลูกป่วยไข้แม่ก็ไปหายาเอามารักษาให้ยาลูกเรา เงินไม่มีต้องเป็นขี้หนี้ขี้ข้ากูยืมเข้ามาเสียดอกให้เขามากน้อยไม่ว่า ก้มหน้าทนเอาเพื่อหวังให้เจ้านั้นสุข สบาย พอลูกหัวเราะอแอ ก็ชื่นใจของแม่ทูลหัวไม่หายเอาลูกมานอนบ้านให้ลูกนั้นพักกายและดูลูกหญิงชายมิให้ห่างตาเอาลูกใส่เปลแม่นางแหกควายไปไหนไม่ได้ก็ห่วงนักห่วงนาแม่ต้องนั่งหน้านิ้วทนหิวข้าวปลาก็เพราะลูกยาไม่ยอมหลับนอนไม่อาจเข้าครัวไปยกสำรับรอให้งามทรัพย์เจ้าหลับเสียก่อนแม่นั่งไกวเปรกล่อมเฮ ให้นอนแล้วร้องเป็นกรอนสัก กระวาม ว่าชาชาพญาหงส์เอ ว่าชาชา พญาหงส์ปีกอ่อนล้อนลงเข้าในดงชบาเมื่อเห็นลูกแม่ เจ้าเพลิมม้อยพับแม่ยกสำรับมีกับข้าวออกมา บางครั้งเปิบข้าวยังไม่ตกถึงท้องได้ยินเสียงลูกร้องต้องทิ้งชามมาหาพอรักแสนรักอดอยากไม่ว่าทิ้งชามข้าวมารีบคว้าลูกหญิงชายเจ้าทายอาจมแม่ยังคิดให้เจ้าแม่กำลังกินข้าวแม่หาเกลียดไม่ขี่รถเยี่ยวรถแม่ยังอดใจไว้ จะหาผู้ใด เหมือนดังมารดาพอได้ครึ่งขวบอ้วนอวบน่ารักแม่สอนให้รู้จัก รู้จักประสีประสาสงสารแต่แม่ต้องนั่งแต่ชาเฝ้าสอนภาษาให้โลกยิงชาย พอจะรู้กระแสตามที่แม่สั่งสอนก็เริ่มแง่งอนขี้อ่อนยกใหญ่ รบกวนแม่เจ้าค่อยจะเอาแต่ใจสิ่งไหน ไม่ได้ก็กระบิดนกระบวนถึงยามแม่อุ้มให้เจ้ากินนมเมื่อไม่สบอารมณ์ก็ทั้งหยิกทั้งขวนออกอิด ทิริศทำกระบิด กระบวนทั้งหยิกทั้งขวน ทั้งขวนทั้งตีทั้งทุบ แทนที่แม่เออจะโกรธากลับเอามือโอ้ย ไว้เรียนเก่งๆนะลูกเนื้อลูกใครนะโอ้ทำไมแม่เขาสอนดีแท้ เอออายุวันโนสุขังพลังเด้อลูกเนื้อ โตขึ้นก็ขอให้เราหล่อเด้อ แต่เป็นนายแบบ อ่า <laughs> โอ้ตกใจพี่ ถึงยามแม่อุ้มให้เจ้ากินนมเมื่อไม่สบอารมณ์ก็ทั้งหยิกทั้งขวนออกอิดที่ฤทธิ์ทำกระบิด กระบวนทั้งหยิกทั้งขวนทั้งตีทั้งทุบ แทนที่แม่เออจะโกรธากลับเอามือลูกยา นั้นเข้ามาจูบประคบนาประงอมประลอมประลูบนั่งจูบนอนจูบเฝ้าชมเฝ้าเชยน้ำนมสองเต้าที่ลิ้นไหลตกนั่นแหละคือเลือดในอก ของแม่ลูกเอ๋ยใจแห้งเหือดหายแม่ไม่เสียดายมันเลยกลั่นกรองให้เสวยทุกวันเวลา ฟันเจ้าคมขึ้นมาหนึ่งคู่คมเหมือนฟันหนู ฟันหนูที่แอบกัดพาเจ้าโดดเดิมออมนกกินนอมมารดา เมื่อไม่สอบ อุราเจ้าก็กัด ท่านใด ผิวนอมแม่บางจนมองเห็นเส้นเมื่อลูกกัดเน้นแม่จะเจ็บแค่ไหน กัดนอมแม่เจ้าแปรบเข้าหัวใจ แม่สะดุ้งทั้งกายเมื่อลูกกัดกิน จนนอมของแม่เป็นแผลเป็นเผือดหลั่งออกเป็นเลือดที่ไหลลินลินไหลออกผสมปนนมให้กินรสหลั่งไหลลิน ไหลลินนั่นคือเลือดในอุราแม่เจ็บรับบอมที่หัวนมเต้าซ้ายจับลูกแม่ยายกินนมเต้าขวาเจ้าโดดเดิมออมนกกินนมมารดาเมื่อไม่สอบ อุราเจ้าก็กัดท่านใด ผิวนมแม่บางจนมองเห็นเส้นเมื่อลูกกัดเน้นแม่จะเจ็บแค่ไหน กัดนมแม่เจ้าแปรบเข้าหัวใจแม่สะดุ้งทั้งกาย เมื่อโลกาดนากิน